ฮะ
เวลาป้าเป้ถ่ายคลิปอะน้องกายทำไมชอบมาพูดจังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยหลายวันแล้วเนี่ย
เอาแล้วบอกว่าแบตหมดแล้วไง
ก็แบตหมดก็มันยังมีอยู่นิดนึงก็ถ่ายได้
ทำไม
ก็หลายคลิปแล้วเนี่ยผักหมดทุกคลิปเลย
น้ำฟู
รักป้าเป้ไหม รักป้าเป้ไหม
รัก
รักมากไหม
มาก
มากแค่ไหน มากแค่ไหน
บ่บอก
ไม่ต้องบอกรักมากแค่ไหนเร็ว
รักทุกวันแหละ
รักทุกวันอ่ะหอมแก้มไหมอ่ะหอมแก้ม ทางนี้ จุ๊บปาก จุ๊บมาก ถ้าแบตหมดแล้วมันจะถ่ายคลิปไม่ได้หรอ
ใช่
ถ้ามันเหลือนิดนึงมันก็ถ่ายได้นะ
ไม่ได้
แล้วถ้าเราไม่อัพคลิปลงก็ไม่มีคนดูเราสิ ก็ป้าอยากเป็นยูทูบเบอร์
จะคุยทำไม
เวลาถ่ายคลิปอย่ามากวนได้ปะ ได้ไหม
บ่ได้
ไม่ได้ งั้นก็ต้องถ่ายคลิปด้วยกันใช่ไหมถึงจะยอม โอเคปะ
ไม่ยอม
ไม่ยอมแล้วจะให้ทำอะไร
ไม่ยอม
ตอนเย็นเราจะไปเล่นตรงไหนกันตอนเย็น เอาดีๆเอาดี
บ้านตะปืด
บ้านตะปืด บ้านคุณตาปื๊ดอยู่ตรงไหนบ้านคุณตาปื๊ด ทำไมชอบบ้านหลังนั้นมันเป็นอะไรหรอ
มันก็
บ้านหลังนั้นเป็นอะไรถึงอยากไป
ตอนเย็น
มันเย็นอ๋อ เราต้องไปชาร์จแบตให้มีแบตเยอะๆก่อนเนาะ โอเคปะ
โอเค
ขอถ่ายคลิปกินข้าวคลิปหนึ่งได้ไหม ได้ไหม แล้วจะมากวนอีกไหม หืม
การ
กวน กวนอีกแล้ว อ่ะ เอาไปกิน
บอ
อ่ะให้ใคร อันนี้ให้ใคร
พี่เกม ให้พี่เกม
ให้พี่แก้ม
ไม่ใช่
เราต้องอัพคลิปทุกวัน เราจะได้มีคนดูเราเข้าใจปะ
ไอ้แก
เข้าใจไหม
โอเค
ขนาดเราอัพคลิปยังไม่มีใครดูเราเลยเห็นปะ
ก็จะถ่ายรูป
ไม่ฟังก่อน ขนาดเราอัพคลิปยังไม่มีใครดูเราเลย เข้าใจไหม
พอแล้วแค่เนี้ยพอแล้ว
พอแล้วเวลาจะอัพคลิปก็มาพูดอะ ทุกคลิปเลยนะ
เดียว
ทุกคลิปเลย
ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว